สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ ครับ คลิปนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาช่วยผม ซ่อม แขนรถไถนะครับ ภาษาชาวบ้านว่าแขนรถไถครับ แขนรถไถจะมีด้านซ้ายด้านขวานะครับ แขนรถไถของผมเป็นจะไดนะครับ ผมมาเปลี่ยนตาไก่ครับ เปลี่ยนตาไก่มาใหม่นะครับ นะครับ ตาไก่อันเก่านะครับ ก็จะอี้นะครับ หลวมครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ มันหลวมแล้วนะครับ หลวมๆ จะอี้ก็ใจ๊ก๋านบ่ได้นะครับ ผมเปลี่ยนตาไก่อันใหม่มานะครับ นี่เป็นแขนสองข้างนะครับ แขนรถไถนะครับ เฮาก็รื้อออกมาเป็นจะอี้นะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ อะไร อุปกรณ์ทุกชิ้นผมจะล้างใหม่หมดนะครับ เมื่อเปลี่ยนตาไก่มาครับ เข้าโรงกลึงครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องก็เอาตาไก่ อันเก่านะครับ ตี้ติดแขนนะครับ ไปถึงโรงกลึงเปิ้นก็จะตัดออกครับ นี่ฮอยตัดนะครับ ตัดออกแล้วก็เปิ้นก็เอาตาไก่อันใหม่เชื่อมต่อเฮาจี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็อันใหม่ใส่แล้วนะครับ นี่ครับ ไปซื้อตี้ร้านขายอะไหล่ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะล้างอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ล้างทุกชิ้นเลย เราก็จะมาประกอบเข้านะครับ บ่แปงครับ ตาไก่นี่ก็บ่เกิน 300 บาทครับ ต่ออันนะครับ ตึงหมดนี่ก็หมดไปประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนแขนตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ก็หื้อโรงกลึงทำใหม่นะครับ นะครับ พอหูมันซึกครับ หูมันหลวมครับ ก็เปลี่ยนใหม่ได้จะอี้นะครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องก็ไปสามารถไปซื้อได้นะครับ ตาไก่นี่ก็มีขายอยู่ตามร้านอะไหล่รถไถนะครับ ตัวหนึ่งก็บ่เกิน 300 บาทครับ ตึงหมดนี่ผมหมดไปประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ พันน้อยๆ นี่นะครับ ก็เป็นการประหยัดตังค์ครับ ถ้าเฮาเข้าไปร้านซ่อม ร้านตี้เปิ้นหื้อเปิ้นรื้อครับ เปิ้นก็เอาค่าแรงนะครับ เฮามีเครื่องไม้เครื่องมือ เฮาก็สามารถมาทำเองได้นะครับ เฮาก็รื้อแล้วก็ประกอบเองครับ เมื่อเฮารื้อประกอบเองได้จะอี้นะครับ เฮาก็จะเข้าใจการทำงานของระบบ ของแขนมันเป็นจะใดนะครับ เฮาก็สามารถ มาประยุกต์ใจ๊ได้ครับงานของเฮานะครับ นี่ตาไก่อันเก่าครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ ก็จะ หลวมๆ ซึกไปนะครับ ได้อันใหม่มาก็แน่นๆ แล้วครับ การไถ การพรวนดินก็จะทำได้ง่ายๆ นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปเป็นเทคนิคนะครับ ในการซ่อมรถไถนะครับ นี่ผมก็รื้อออกหมดแล้วครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ผมก็จะมาล้างน้ำมันโซล่านะครับ หรือว่าน้ำมันดีเซลครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็สะอาดจาระบีใหม่หมดเลยนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ